สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูฟ้าอีกแล้วนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้ในหน่วยวันพ่อแห่งชาติใช่ไหมคะเด็กๆ มีเด็กๆคนไหนบ้างคะ ได้กราบไหว้พ่อในวันพ่อบ้างคะ ไหนลองยกมือสูงๆให้ครูฟ้าดูหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ มีเด็กเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ได้กราบไหว้พ่อ แต่บางคนอาจจะไม่ได้กราบไหว้พ่อเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อใช่ไหมคะ เราก็สามารถโทรหาและบอกรักคุณพ่อผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ วันนี้ครูฟ้าก็มีสาระความรู้มาฝากเด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูสาระความรู้ในวันนี้ เราไปทำกิจกรรมแรกกันก่อนค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกของเรานะคะ ก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงค่ะ เพลงที่มีชื่อว่าเพลงลูกเป็ด10ตัวค่ะครูฟ้าจะร้องและทำท่าประกอบให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ ลูกเป็ด10ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา9ตัว จาก10ตัวก็จะลดลงมาเหลือ9ตัว8ตัว7ตัว6ตัว5ตัว4ตัว3ตัว2ตัว1ตัว แล้วก็0ตัวนั่นเองค่ะ เราจะร้องแบบนี้ลงมาเรื่อยๆจนเหลือ0ตัวนะคะเด็กๆ รอบนี้เด็กๆร้องเพลงทีละวรรคตามคุณครูนะคะ ลูกเป็ด10ตัว ลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยไป ไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียง ร้องแควกแควกแควก แต่มีลูกเป็ด กลับมา9ตัว จาก9ตัวนะคะ เด็กๆก็จะลดลงมาเหลือ8ตัว7ตัว6ตัว5ตัว4ตัว3ตัวแล้วก็0ตัวนะคะ เด็กๆร้องไปทีละวรรคแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆร้องได้แล้วนะคะ รอบนี้เรามาทำท่าประกอบเพลงและร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ถ้าเด็กๆร้องได้แล้วนะคะ รอบนี้เรามาทำท่าประกอบเพลงและร้องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ยกมือขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ลูกเป็ด10ตัว ลอยน้ำก็ทำแบบนี้นะคะ ลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยไปทำแบบนี้ค่ะ ไปไกลแสนไกล แม่เป็ดส่งเสียงทำมือแบบนี้นะคะ แม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควก แต่มีเอามือไปไว้ด้านหลังแบบนี้ แต่มีลูกเป็ดกลับมา พอกลับมาก็ยกขึ้นมานะคะ9ตัว8ตัว7ตัว6ตัว5ตัว4ตัว3ตัว2ตัว1ตัวแล้วก็0ตัวนั่นเองค่ะ มาร้องเลยค่ะ ลูกเป็ด10ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา9ตัว ลูกเป็ด9ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา8ตัว ลูกเป็ด8ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา7ตัว ลูกเป็ด7ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา6ตัว ลูกเป็ด6ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา5ตัว ลูกเป็ด5ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา4ตัว ลูกเป็ด4ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา3ตัว ลูกเป็ด3ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา2ตัว ลูกเป็ด2ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา1ตัว ลูกเป็ด1ตัวลอยน้ำในบึงใหญ่ ลอยลอยลอยไปไกลแสนไกลแม่เป็ดส่งเสียงร้องแควกแควกแควกแต่มีลูกเป็ดกลับมา0ตัว ร้องได้ไหมคะเด็กๆ ถ้าร้องได้ฝึกร้องและฝึกทำกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้ในสาระความรู้สำคัญเกี่ยวกับประชาธิปไตยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมนิทานและก็สาระความรู้ในวันนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ
นิทานเรื่องฉันรักประชาธิปไตย เรื่องโดยน้านกฮูก ภาพโดยรัติมัย หงส์วิสุทธิ์ ประชาธิปไตย คืออะไรหรอ ประชาธิปไตย คือแบบอย่างที่ดี ที่ทำให้พวกเราอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขไงล่ะ จริงหรอ งั้นก็ดีนะสิ ใช่ ดีจังเลย ถ้าพวกเราอยากมีประชาธิปไตย ก็ทำได้ไม่ยากเลยนะ เพราะประชาธิปไตยก็คือ การรู้จักหน้าที่ของตนเอง เก็บของเล่น จัดบ้าน รดน้ำต้นไม้ การรู้จักหน้าที่ของผู้อื่น ป้าหมีเป็นหมอ ลุงเสือเป็นทหาร อาจระเข้เป็นกุ๊ก น้าช้างเป็นครู การรู้จักหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี เข้าแถว ข้ามทางม้าลาย ทิ้งขยะลงถัง การมีความเสมอภาคในครอบครัว ในเพศชายและหญิง การมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น มอญซ่อนผ้า ไล่จับ มอญซ่อนผ้า ซ่อนหา มอญซ่อนผ้า ซ่อนหา ไล่จับ และเคารพเสียงข้างมาก การมีความซื่อสัตย์สุจริต อ่ะ ของใครเนี่ย อุ๊ย ถุงเงินนี่นา ขอบคุณมากนะจ๊ะ พวกหนูเป็นเด็กดีจริงๆ การมีจิตสาธารณะ ช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันปลูกป่า การมีความยุติธรรม การมีความสามัคคี พวกเราก็ทำได้นี่นา งั้นมาช่วยกันทำต่อไปเถอะนะ เพราะพวกเรารักประชาธิปไตย สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย ประชาธิปไตย สาระการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ เรื่อง ความหมายและความสำคัญของประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ความหมายของประชาธิปไตย คำว่าประชาธิปไตย ประกอบด้วยคำว่า ประชา หมายถึง หมู่คนคือปวงชน กับคำว่า อธิปไตย หมายถึง ความเป็นใหญ่ ดังนั้นคำว่า ประชาธิปไตย จึงหมายถึง ความเป็นใหญ่ของปวงชน พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายของคำว่า ประชาธิปไตยไว้ว่า แบบการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ ดังนั้น ประชาธิปไตยก็คือ ระบอบการปกครองของรัฐ ซึ่งบริหารอำนาจรัฐมาจากเสียงข้างมากของพลเมือง โดยพลเมืองอาจใช้อำนาจของตนโดยตรง หรือผ่านผู้แทนที่ตนเลือกไปใช้อำนาจแทนก็ได้ หรืออาจถือตามคำกล่าวของอดีตประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา อับราฮัม ลินคอล์นที่ว่า ประชาธิปไตยเป็นการปกครองของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน หลักการสำคัญของการปกครองระบอบประชาธิปไตย หลักความเสมอภาค ความเสมอภาคทางการเมือง ประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเท่าเทียมกัน ประชาชนทุกระดับทุกอาชีพที่ต่างมีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ ประชาชนทุกคนต้องไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพ การประกอบการต้องเป็นไปอย่างเสรีเป็นธรรม ไม่มีการผูกขาดทางการค้า ประชาชนคนหนึ่งซึ่งสามารถเปลี่ยนอาชีพได้อย่างอิสระเสรี ความเสมอภาคทางโอกาส บุคคลสามารถจะได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาล และการใช้บริการจากรัฐอย่างเท่าเทียมกัน แม้ว่าจะต่างฐานะกัน หลักสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรม หรือประโยชน์ที่กฎหมายรับรองและคุ้มครอง เคารพสิทธิซึ่งกันและกัน เสรีภาพคือ การมีอิสระที่จะกระทำสิ่งใด ๆ โดยไม่ต้องละเมิดเสรีภาพของผู้อื่น หน้าที่คือ สิ่งที่บุคคลต้องปฏิบัติหรืองดเว้นจากการปฏิบัติ บุคคลย่อมมีสิทธิเสรีภาพและหน้าที่ ซึ่งการใช้สิทธิเสรีภาพต้องไม่ไปละเมิดสิทธิของผู้อื่น และต้องปฏิบัติหน้าที่ของตนภายใต้กฎหมาย หลักนิติธรรม การใช้กฎหมายเป็นหลักในการบริหารประเทศ บุคคลทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้กฎหมายต่อทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกปฏิบัติ หลักการใช้เหตุผล คือ การใช้เหตุผลมาเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจ และหากมีการตัดสินปัญหาด้วยการออกเสียง ต้องยอมรับมติของเสียงข้างมาก แต่ต้องเคารพสิทธิของเสียงส่วนน้อย การใช้เหตุผลนะคะ ทุกคนต้องมีสติอยู่เสมอนะคะ ในการใช้เหตุผลนะคะ อย่าใช้อารมณ์เป็นใหญ่นะคะ หลักการมีส่วนร่วมทางการเมือง การปกครองระบอบประชาธิปไตยนั้น ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรง เช่น การออกเสียงประชามติ การเสนอถอดถอน ทางอ้อม เช่น การเลือกตัวแทนเข้าไปทำหน้าที่บริหารประเทศแทนตน ทางตรงคือ การใช้สิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เช่น การแสดงความคิดเห็น การออกเสียงประชามติ การขอรับรู้ข้อมูลข่าวสารส่วนราชการ การชุมนุม การร้องทุกข์ส่วนราชการ ทางอ้อมคือ การเลือกตั้งผู้แทน เช่น สส สว ไปทำหน้าที่ในการออกกฎหมาย และบริหารประเทศนั่นเองค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับสาระความรู้ในเรื่อง ความหมายและความสำคัญของประชาธิปไตยนะคะ
จบไปแล้วค่ะกับนิทานเรื่องฉันรักประชาธิปไตย เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่า การมีจิตสาธารณะ การช่วยกันเก็บขยะ ช่วยกันปลูกป่า หรือรู้จักหน้าที่ของตนเอง ก็ทำให้เราเป็นประชาธิปไตยได้แล้วใช่ไหมคะ ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆ ครูฟ้ายังมีเกมมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นเกมอะไรนะคะ เด็กๆไปชมกันเลยค่ะ
เรามาเล่นเกมกันเถอะ เกม ตามหาจุดต่าง เด็กๆลองหาจุดต่างของภาพนะคะ ครูฟ้ามีภาพสองภาพมาให้เด็กๆดู ภาพด้านซ้ายมือและภาพด้านขวามือนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูว่าสองภาพนี้นะคะ มีจุดไหนบ้างที่แตกต่างกัน ให้เด็กๆสังเกตภาพด้านซ้ายมือนะคะ ครูฟ้านะคะ ให้เวลา 10 วิค่ะ เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เรามาดูภาพเฉลยกันดีกว่าค่ะ ว่ามีจุดไหนบ้าง นับจุดช่วยครูฟ้านะคะ 1 2 3 4 5 เฉลยนะคะ มีทั้งหมด 5 จุดนั่นเองค่ะ เราไปดูภาพต่อไปกันค่ะ ภาพที่สองนะคะ ภาพวัวนั่นเองค่ะ เด็กๆฝึกสังเกตเหมือนเดิมนะคะ สังเกตความแตกต่างของทั้งสองภาพนะคะ ว่ามีกี่จุดที่แตกต่างกัน ครูฟ้าให้เวลา 10 วิเช่นเดิมค่ะ เริ่มเลยนะคะ หมดเวลาค่ะ มาดูเฉลยกันค่ะเด็กๆ ว่ามีกี่จุดนะคะ 1 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 จุดนั่นเองค่ะเด็กๆ เหมือนกับภาพแรกเลยนะคะ มาดูภาพสุดท้ายกันค่ะ ภาพสุดท้ายจะเป็นภาพอะไรนะ ดูสิคะว่าเป็นภาพอะไร ภาพแพนกวินนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสองภาพนี้แตกต่างกันตรงไหนบ้างคะ มีจุดไหนบ้างที่แตกต่างกัน ให้เวลา 10 วิเหมือนเดิมนะคะ เริ่มเลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เฉลยค่ะ เรามานับจุดช่วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 เฉลยนะคะ ทั้งหมด 5 จุดเหมือนกับภาพแรกและภาพที่ 2 เลยค่ะ มีเด็กๆคนไหนบ้างคะ ที่ตอบถูกทั้ง 3 ภาพ ตามที่ครูฟ้าเฉลยบ้างคะ ไหนลองยกมือขึ้นมาสิคะ ให้ครูฟ้าดูหน่อยค่ะ อ๋อ เก่งมากๆเลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในเกมต่อไปในครั้งหน้านะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับการเล่นเกมตามหาภาพจุดที่แตกต่างกัน เด็กๆสนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูฟ้ามีใบงาน ใบนี้เลยค่ะ มาฝากเด็กๆ เป็นใบงานเกี่ยวกับการระบายสีภาพนะคะ ภาพนี้ก็คือภาพอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ ข้างล่างนะคะเขียนว่า 10 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ เด็กๆลงมือทำเองนะคะ ไม่ต้องให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้นะคะ ถ้าเด็กๆฝึกเองนะคะ จะช่วยให้เด็กๆมีกล้ามเนื้อมือแข็งที่แข็งแรงนะคะ สามารถทำให้เด็กจับดินสอ จับสี และทำงานได้ด้วยตนเองค่ะ กล้ามเนื้อมือของเราก็จะแข็งแรงนั่นเองค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะครูฟ้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ